สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะบัสภา
นางค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดสเวตเตอร์มี hood big size นะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ซี ไอ นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา สามพันสี่ร้อย บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณนะคะ ลูกค้าจ๋า สี่สิบแปดบาทนะคะ
สิบแปดบาทใช่ ค่ะลูกค้าค่ะเป็นป้ายปากกระเบนของเรานะคะมาใหม่ๆค่ะลูกค้าค่ะเน้นเป็น oversize นะคะลูกค้าค่ะงวดนี้ สี่สิบห้ากิโล สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานสเวตเตอร์มี hood นะคะ อันนี้เอาใจไซส์ใหญ่นิดนึง เอาใจไซส์อวบนิดนึง ลูกค้าจ๋าเป็นสเวตเตอร์มี hood big size นะคะ สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงาน
ได้ค่ะ
oversize ของเรา
ค่ะ
สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าสามพันสี่ร้อย
ค่ะ
บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะหนุ่มไซส์ใหญ่สาวไซส์ใหญ่ไม่ควรพลาดเลยแฟชั่นช่วงนี้กำลังมาแรงค่ะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใส่คลุมขับรถก็ได
ได้้
ใส่เที่ยวก็ได้นะคะลูกค้าค่ะใส่กันหนาวก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆค่ะลูกค้าค่ะอากาศเย็นๆนะคะไปเที่ยวนะคะลูกค้าค่ะใส่ถ่ายรูปก็เท่เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้นทุนนะคะ เราประมาณการที่ สี่สิบแปด บาท ลูกค้าจ๋า สี่สิบแปด บาทนะคะ ลูกค้าสามารถนำไปทำราคาได้เลยนะ บางตัวเป็นแบบว่าสวมหัวนะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นแบบว่าซิปหน้า
ค่ะ
แต่เน้นเป็นที่มีฮูดนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใครที่ชอบแต่งตัวสไตล์แบบฮิปฮอปก็ได้นะ เป็นเสื้อแบบเสื้อคลุมตัวใหญ่ๆอ่าวัยรุ่นเมกาก็ได
ได้ค่ะ เป็นวัยรุ่นอเมริกา อัน้นี้ออกทรงขอบนะคะลูกค้าค่ะทรงขอบแต่ยังเป็นไซส์ใหญ่อยู่นะคะลูกค้าค่ะไซส์ของเขาก็เริ่มตั้งแต่
นะลูกค้าจ๋า ค่ะ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอลเลยนะคะลูกค้าค่ะคือไซส์มาอยู่ในนี้แต่เน้นเป็นไซส์ใหญ่นิดนึงลูกค้าค่ะตามหางานไซส์ใหญ่อยู่แล้วค่ะลูกค้าค่ะแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
กระสอบนี้สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นได้ เอช แอนด์ เอ็ม ไปเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสี่สิบแปดบาทได้
อุ้ยสวยอ่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
อ่ะเอชเอ็ม
สี่สิบแปดบาทได้ Nike ค่ะสี่สิบแปด
ค่ะ
บาทได้ Gildan ค่ะสี่สิบแปดบาทได้หลากหลายแบรนด์ยี่ห้ออยู่ในนี้นะคะ
ได้โอนาวีค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำเลยอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าก่อนพักเที่ยงก่อนไปรับประทานอาหารเที่ยงนะคะ ลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์ไปไหนนะ
ค่ะ
อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจของบัคเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะพี่นางค่ะเมื่อกี้แบรนด์ของเราก็ไม่พักนะคะลูกค้าค่ะต่อด้วย
ค่ะ ค่ะ
under ไปเลยค่ะลูกค้าค่ะสวยๆยั่วๆแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะแนะนำเลยนะคะตามหากันหนาวอยู่แล้วตามหาสเวตเตอร์อยู่แล้วลูกค้าค่ะแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมเลยนะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยค่ะลูกค้าค่ะหมวดนี้นะคะเป็น
ค่ะ
อ่าเซ็ตกันหนาวนะคะ ลูกค้าคะมีโปรโมชั่นด้วยนะ ลูกค้าท่านใดที่แบบว่าอยากขายเซ็ตกันหนาวนะคะ สามารถซื้อตั้งแต่สิบกระสอบไปเลยนะคะ ลูกค้าขาจะได้ราคาส่งด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าของบัคเรานะคะ หลากหลายรายการ สนใจเป็นหมวดไหนนะคะพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลย
ได้ค่ะ
หรือนะคะลูกค้าจ๋าจะเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานก่อนก็ได้นะคะบริษัทบัคของเราเปิดทุกวันค่ะลูกค้าจ๋าจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นขออนุญาตพักเที่ยงทานข้าวหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาดูสินค้าจริงก่อนตัดสินใจซื้อก็ได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ลูกค้าค่ะหรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะลูกค้าค่ะอยากขายเสื้อผ้ามือสองนะคะสนใจเสื้อผ้ามือสองสามารถติดต่อเราได้ได้หลากหลายช่องทางเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าค่ะเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าเพจก็สามารถ
ค่ะ
add ไลน์ได้หรือว่าโทรหาได้นะคะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
หรือจะทักหาแอดมินก็ได้เหมือนกันนะคะ ช่องทางของเราแบบว่าหลากหลายจริงๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางนะคะลูกค้าจ๋าเหมือนที่แจ้งเลยนะคะลูกค้าจ๋าจะ
ค่ะ
add ไลน์ก็ได้
ได้ค่ะ
จะโทรด่วนก็ดีค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายช่องทางในการติดต่อนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะหมวดนี้ค่ะหมวดนี้เอาใจสาวไซส์อวบก็ได้
ดีค่ะ ค่ะ
เอาใจคุณผู้ชายไซส์อวบก็ดีนะคะลูกค้าจ๋าเป็นสเวตเตอร์มี
ได้ค่ะ
hood งาน big size นะคะลูกค้าจ๋าสเวตเตอร์มี hood ไซส์ใหญ่ลูกค้าจ๋า สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าได้ไปเลยคุณภาพเกรด A ได้ไปเลยน้ำหนัก สี่สิบห้า โลนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะก็ได้แบรนด์ที่คะมาด้วยนะคะลูกค้าค่ะหลากหลายแบรนด์อยู่ในนี้เลยนะคะลูกค้าที่แบบว่าสนใจนะคะสินค้าหมวดนี้อยากได้กระสอบรีวิวสามารถ
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าค่ะได้ตามที่เรารีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะกิวเด้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ก็
ปา ด
เอฟ ได้นะคะ
เอฟได้ค่ะ
หรือจะอ่าลุ้นเองนะคะมีเป็นกระสอบใหม่นะคะลูกค้าจ๋าก็เหมือนกันนะคะน้ำหนัก สี่สิบห้า โลราคาเท่ากันนะคะ สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ
ใช่ค่ะสายลุ้นก็ F กระสอบใหม่นะคะแต่อยากได้ตามรีวิวสามารถ
ค่ะ
ซี เอฟ กระสอบนี้ได้เลยหรือว่าอยากขายคนเดียวค่ะลูกค้าคะเหมาไปเลยค่ะพี่น้ำค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าของเรามีหลากหลายราคามากนะคะซื้อครบ สองหมื่น ได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทนะคะหรือว่าซื้อสินค้าแบบว่าตั้งแต่สิบกระสอบในหมวดเดียวในหมวดเดียวนะคะลูกค้าคะสามารถได้ราคาส่งด้วยนะคะหรืออยากขายคนเดียวทั้งล็อตค่ะลูกค้าค่ะราคาแบบเหมาเหมาของเราก็มีนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะอ่ะตัวนี้ under ตัวใหญ่มากนะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์ยี่ห้อที่เจอนะคะลูกค้าจ๋าโทนสีก็มีคละมา
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีทั้งสีสัน มีทั้งสีสุภาพ
ค่ะ
มีทั้งสีเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องแบรนด์ของเขาก็มีคละติดมานะคะ ลูกค้าจ๋ามีทั้งแบรนด์ที่เรารู้จักนะคะ ลูกค้าจ๋ามีทั้งแบรนด์กีฬานะคะ แต่ว่าไม่ได้ระบุไม่ได้การันตีเนาะว่าจะเป็นอ่าแบรนด์แท้หรือแบรนด์เทียมนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะเรื่องแบรนด์อันนี้ลูกค้าต้องไปดูอีกทีนะคะลูกค้าแต่ว่ามีติดมาอยู่ในนี้
ค่ะ
จะเป็นแบรนด์แท้หรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้เราไม่ได้การันตีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับกระสอบนี้ สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานคุณอ่ามือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะ อาจจะเจอเปอร์เซ็นต์เสียหายประมาณการ
ป๊าด
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะ
นาง Under หนูมาอีกแล้ว Under ตัวใหญ่ๆนะคะเขากลัวเรามองไม่เห็นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ Under ก็มีมานะคะไนกี้ก็มีมาอ่าเป็น
ค่ะ อาดิดาส
Adidas ก็มีมา เอช แอนด์เอ็ม
ค่ะ
ก็มีมานะคะลูกค้าค่ะหลากหลายแบรนด์อยู่ในนี้เลยโอนาวีก็ไม่พลาดนะคะ
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะ ลูกค้าค่ะแนะนำกระสอบนี้ได้เลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มสวยๆยั่วๆค่ะ เรียกได้ว่าอ่าใส่ได้นะคะ ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ ลูกค้าจ๋าเอาใจนะคะ คนไซส์อวบนิดนึงนะคะสำหรับสเวตเตอร์มี hood big size ของเรานะคะ ลูกค้าจ๋า สามพันสี่ร้อย บาท ลูกค้าจ๋า สามพันสี่ร้อย บาทสุดคุ้ม
ค่ะ
สวยๆยั่วๆนะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะแนะนำแนะนำเลยนะคะ สามพันสี่ร้อย บาทได้ทั้งหมดนี้เลยได้ที่น้ำหนัก
ค่ะ
สี่สิบห้า กิโลนะคะ ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
ได้แฟชั่นสุดเท่แบบนี้ไปเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอุ้ยเรื่องแบรนด์ของเขามีมาคละเลยนะอ่ะต่อด้วยอันนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแบรนด์ฟรุตของเรานะคะ
ปา กิลเด้นก็มี Under ก็มานะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
Adidas เอ่ออะไรนะคะไนกี้ก็มานะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม ก็มีนะคะโอ้หลากหลายแบรนด์มากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเวียนนี้อะไรอ่ะ จอแดนไหมอ่ะ ใช่ไหมเอ่ย จอแดนก็มีมานะคะลูกค้าจ๋า
ปา
สี่สิบแปด
ด
บาทเราได้จอแดนมาด้วย สีแดงด้วยลูกค้า
ปา
ฟ้า
ด
สีแดงสดมาแต่ไกลเลยนะคะ
ใช่ค่ะชอบที่เรารีวิว F เป็นกระสอบนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าคะหรือว่าสายลุ้นนะคะ F เป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ เน้นย้ำนะคะ กระสอบนี้ก็ สามพันสี่ร้อย บาท เป็นกระสอบใหม่ก็ สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ ลูกค้าค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยประมาณ สี่สิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ
อ่ะต่อด้วยฟุตค่ะ
อันนี้นะคะเรารีวิวประมาณการคร่าวๆนะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถสอบถามเข้ามาได้สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานสเวตเตอร์มี hood big size นะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ซี ไอ นะคะ ลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า โล ราคา สามพันสี่ร้อย บาท จำนวนตัวนะคะ เราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าโดยประมาณการ สี่สิบแปด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีก สอง ช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ